สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ B66 property นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คอนโด Living Hill นะคะ คอนโด The Living Hill อยู่ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้ๆถนนคันคลองค่ะ The Living Hill มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีฟิตเนสอยู่ในคอนโดด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูห้องกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอนะคะ มีขนาด 33 ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องที่เห็นวิวภูเขานะคะ สามารถเห็นวิวภูเขาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีร่มรื่น สงบนะคะแถวนี้ แถวคอนโดก็สามารถเดินทางเข้าตัวเมืองได้สะดวกมากนะคะ ใกล้กับเมญ่า ใกล้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ใกล้กับสนามบินนานาชาติด้วยนะคะ บรรยากาศรอบๆแบบสวยงามมากจริงๆค่ะ เห็นวิวดีมาก เดี๋ยวเราจะมาดูห้องน้ำกันนะคะ แล้วก็มีห้องครัวเล็กๆนะคะ สามารถทำกับข้าวได้ มีไมโครเวฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงอยู่ข้างห้องครัวนะคะ โอเคค่ะ หากใครสนใจอยากจะเช่าคอนโดนี้ สามารถติดต่อ 66property.com ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ สวัสดีค่ะ